ออกเดินทางกันอีกครั้งครับกับทริปนี้ครับขึ้นเหนือล่องใต้จะพาเพื่อนๆนะฮะเดินทางไปชมดอกพญาเสือโคร่งในสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในประเทศไทยครับ จุดหมายของเราในทริปนี้นะฮะก็คือภูลมโลครับอยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับจังหวัดพิษณุโลกครับผมเดินทาง โดยใช้เส้นอำเภอวังทองนะครับหรือถนนหมายเลข12ซึ่งใครที่เดินทางมาเส้นนี้บ่อยๆที่จะไปเขาค้อนะฮะเส้นนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะครับวัดวาอารามต่างๆนะครับซึ่งถนนเส้นนี้ผมนับน้ำตกดูแล้วคร่าวๆก็มากกว่า3น้ำตกด้วยกันนะฮะผมขับรถเดินทางมาเรื่อยๆครับประมาณ70กิโลเมตรนะครับก็จะเจอแยกบ้านแยงนะครับจากนั้นผมเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข2013และตัดเข้าถนนหมายเลข2331เพื่อเข้าสู่อุทยานและเมื่อถึงที่ทำการอุทยานนะฮะเราก็จะต้องลงทะเบียนนักท่องเที่ยวนะครับตรวจสอบในเรื่องราวของ วัคซีนที่เราได้รับมานะฮะตามที่กรมอุทยานได้กำหนดไว้นะครับจากนั้นก็ทำการชำระค่าธรรมเนียมอุทยานนะฮะแล้วก็ค่ายานพาหนะของเรานะครับที่นี่ครับใช้เวลาเพียงไม่นานครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่คอยดูแล ให้บริการเราเป็นอย่างดีครับ สำหรับลานหินปุ่มลานหินแตกนั้นนะครับอยู่ห่างจากอุทยานประมาณ 4 กิโลเมตรนะครับอยู่ริมหน้าผาลักษณะเป็นลานหินนะฮะผุดขึ้นเป็นปุ่มไล่เลี่ยกันและสำหรับลานหินแตกนั้นก็จะเป็นรอยแตกของ ก้อนหินนะครับซึ่งค่อนข้างใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะถ้าหากให้ผมเดินสำรวจไปรอบๆก็คงต้องใช้เวลามากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเส้นทางสำรวจนั้นมีความยาวถึง 3 กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ และจุดที่2ครับอยู่ไม่ห่างจากจุดแรกเท่าไหร่นักนะครับที่นี่ก็คือโรงเรียนการเมืองการทหารนะฮะสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ที่พรรคคอมมิวนิสต์นะครับได้นำมาเป็นฐานที่ตั้งในการวางแผนแล้วก็การพักฟื้นจากการสู้รบในปี 2511 ถึง 2515 นะฮะที่นี่ก็จะประกอบไปด้วยสถานพยาบาลแล้วก็บ้านพักนะครับรวมถึง 31 หลังด้วยกันนะฮะข้อมูลที่นี่ผมมีไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับจุดหมายของผมแล้วก็เป้าหมายของผมที่มาแวะที่นี่ก็คือใบเมเปิ้ลที่สีสันสวยสดใสนะครับแล้วก็ใครๆที่มาถึงที่นี่แล้วก็จะไม่พลาดถ่ายรูปกับใบเมเปิ้ลที่มีความสวยงามขนาดนี้ครับ
อันนี้ทำอาหารเย็นเย็นนี้เดี๋ยวทำกินกัน โอเคไปต่อเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันครับ
เดินทางมาอีกไม่ไกลนะครับก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งที่ชื่อว่าหมู่บ้านร่องกล้านะครับซึ่งหมู่บ้านนี้นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอนครไทยนะฮะจังหวัดพิษณุโลกครับ หมู่บ้านร่องกล้านี้นะครับถูกขนานนามว่าเป็นหมู่บ้านสีชมพูนะครับซึ่ง ดอกพญาเสือโคร่งจะเบ่งบานสะพรั่งในช่วงของเดือนมกราคมของทุกๆปีนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศด้วยเดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวผมขับรถหาที่พักที่เราจับจองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินทางมาถึงที่พักที่เราจับจองไว้นะครับซึ่งผมเลือกพักที่บ้านพักภูลมโลเอเดนรีสอร์ทนะครับที่นี่ราคาเพียง 1,000 บาทต่อคืนเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมพักสักครู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปจุดชมวิวที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับจุดชมวิววัดป่าภูหินร่องกล้าครับ
เดินอีกแล้ว เหนื่อย ตอนนี้อยู่ที่วัดป่าภูหินร่องกล้าครับ วัดเนี้ยจะอยู่บนเขาออกจากตัวหมู่บ้านนิดเดียว แล้วก็ตรงที่วัดเนี่ยมันจะมีจุดชมวิวด้วย จุดชมวิวเนี่ยเดินขึ้นไปอีก 250 เมตร ไม่ไกลครับ แต่ก็เหนื่อยเอาเรื่อง เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า ว่าสวยเหมือนในรูปหรือเปล่า ถึงแล้ว ข้างบนก็มีเนาะ นางพญาเสือโคร่ง เป็นไงบ้างทางขึ้น
สุดยอด โดนล่อซื้อฮะ
มันก็แค่250 เมตรเองนะ
ไม่เป็นใครไม่รู้
ทำเป็นเหนื่อย
แต่เรามาถึงวันนี้มันมาถึงตอนเย็นนะฮะแล้วก็แสงไม่ค่อยดีเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
โอเค
วันนี้ไปกินหมูกระทะกันต่อ
ฮะ
หลังจากลงมาจากจุดชมวิวนะครับก็แวะร้านค้าหาเครื่องดื่มนะครับสำหรับคลายกล้ามเนื้อสักหน่อยนะฮะปรับร่างกายให้อบอุ่นกันครับอากาศที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะหนาวเย็นตลอดทั้งปีสังเกตดูได้จากน้ำมันพืชนะครับก็ขึ้นไข่กันเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้เป็นเวลา 6:30 เริ่มมืดแล้วฮะหนาวแล้ว อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 18 องศา กินหมูกระทะครับ หมูกระทะจะเยียวยาความหนาวของเราได้ อันนี้เป็นชุดของบ้านพักครับเขาจัดไว้ให้ราคาอยู่ที่ 499 ใช่ไหม <laughs> หาทวนใช่ไหม
ห้าถ้วน ห้าถ้วนห้าถ้วน
โอเคเนี่ยครับหมูกระทะ500 บาท
เยอะมาก
เยอะนะเยอะอยู่นะ จะว่าแพงไหมแต่ก็หมูแพงอะช่วงเนี้ย
ไม่แต่อันนี้ซื้อมาเอง
อ๋ออันนี้ซื้อมาเอง
เออซื้อมาเอง
ถุงนี้ซื้อมาเองฮะ
เอออันนี้ซื้อมาเองแต่อีสองจานเนี่ยเยอะมากเป็นกิโลนะ
สงสัยน่า หมูเขาน่าจะเลี้ยงเอง <laughs> โอเคเดี๋ยวกินหมูกระทะก่อนครับ วันนี้ตื่นสายครับ ด้วยอากาศที่หนาว ทำให้นอนยาว พลาดไปหนึ่งอย่างก็คือไปดูพระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปดู ทุ่งนางพญาเสือโคร่งกัน
วันนี้เราจะพาขึ้นไปชมดอกนางพญาเสือโคร่งกันบนภูลมโลนะฮะ ซึ่งเราสามารถไปขึ้นรถกันได้ที่ลานจอดรถนะครับ ซึ่งเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ค่ารถอยู่ที่คันละ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็ใครที่มาไม่กี่คนนะครับ ก็สามารถจอยทริปกันขึ้นไปได้นะครับ หรือใครที่มาเป็นหมู่คณะก็สามารถเหมารถขึ้นไปได้เลยครับ
มาสายครับ ไม่มีรถขึ้นไปบนภู จริงๆรถมีครับ แต่นักท่องเที่ยวไม่มี ก็คือไปถามทางคนที่เขาขับรถขึ้นภูมาแล้ว เขาบอกว่าต้องเหมา ต่อคันครับ 1,000 บาท เอาดีไหม ตอนนี้อยู่บนรถแล้วครับ กำลังรอที่จะขึ้นไปบนภู ตอนนี้ได้คนมาจอยทริปร่วมนะฮะ อีก 4 คน ไม่ต้องเหมาแล้ว
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Some things are not the same as they were a year ago. But all
เห็นไหมครับแบบนี้เป็นจุดที่หนึ่งที่ พี่คนขับเขาพามาเป็น จุดชมวิว ภูลมโลตรงเนี้ยมันจะยังมองไม่เห็น ดอกนางพญาเสือโคร่งนะแต่เขาให้มาแวะถ่ายรูปก่อน
ตรงนี้อยู่ที่ยอดดอยภูลมโลนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ ตรงนู้นจะเป็น ยอดพระธาตุของวัดป่าภูทับเบิกนะซึ่งอยู่คนละฝั่งกันนะฮะ เดี๋ยวเย็นวันนี้เราจะไปที่ภูทับเบิกกันต่อ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not
ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วที่ พี่คนขับรถเขาพามา ตรงนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นจุดที่มีดอกนางพญาเสือโคร่งเยอะที่สุดแล้ว อันนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็ใบมันเริ่ม แตกยอดแล้วครับ เป็นใบเขียวแซมกับดอกชมพูแล้ว เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศรอบๆแล้วกันครับ
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes.
And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
ตอนนี้ลงจากภูลมโลมาแล้วครับ ก็สภาพเมื่อกี้นี้ก็คือโดรนตก ก็ไม่เป็นไรครับ กลับไปเดี๋ยวก็ไปซ่อมแซมกันต่อ อันนี้ก็น่าจะยังใช้ได้อีกยาว โอเค ก็อันนี้แวะ กินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะแยกย้ายละ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ที่ภูลมโลฝากติดตามด้วย บ๊ายบายครับ
และสำหรับคลิปต่อไปนั้นนะครับ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนั้น อย่าลืมคอยติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ ยังไงแล้วคอยติดตามกันในคลิปหน้าครับ